จะหลับหูหลับตาพากันได้อย่างไรเอาแล้วไงจะยอมความกันไม่ในเที่ยวนี้บอกได้เลยว่าเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวจบเที่ยวเดียวจบหัวเดียวจบนางคำแพงนางคำแพงลงน้ำน้ำเงินเจอเจอเจอนางคำแพงลงลงนางคำแพงลงลงลงน้ำแดงในขณะนี้เอาเลยขุนตลบลงสนามกันเข้ามาในขณะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปในเที่ยวนี้เอาละเว้ยไม่ว่าจะเป็นลงน้ำแดงลงน้ำน้ำเงินเอาละเว้ยจะยอมความกันไหมน่าจะไม่ยอมความแน่นอน
น่าจะไม่ยอมความกันแน่นอนต่างคนต่างพายต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างอัดหันไปพายกันอย่างเต็มที่มาทั้งคู่ซัดกันนัวเนี่ยซัดกันนัวเนี่ยจะหนีรอดหรือไม่รอดปลอดภัย
เอาละดูปลอดภัยลูกน้ำตาตาเรือว่าจะไงเอาเริ่มหนีตีจากทับปิวทับปิวแล้วเอาลงเริ่ม
ไปท่านเอาท่าน
กระทง
ท่าน
กระทงเริ่ม
ท่านท่าน
ลงลงชุมชน
ท่าน เอา
เริ่มดี
เอาเอาท่าน
ดี
เอา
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 เอาทับปิวดี
เอา เอา เอาเอาท่าน
เรียบร้อย
กรรมการไม่รอช้า ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ เรือที่ชนะ ในเที่ยวนี้ซึ่งเป็นการชิงที่3เป็นเรือในร่องน้ำแดง คำปิวลองลมเป็นเรือชนะครับพี่น้องคำปิวลองลมเป็นเรือชนะครับ